เมื่อเช้าสามีเพิ่งไปยกกล่องนี้มาให้จากห้องเก็บของนะคะ เป็นกล่องที่ใส่ของวันฮาโลวีน ที่เราย้ายกลับมาจากเยอรมันนะคะ ก็จะมาเอา costume ก็มาดูว่าข้างในมีอะไร จะเอา costume ไปซักนะคะ เราจะใส่กันวันนี้ค่ะโอเคมีหมวกแม่มดที่แต่งตกแต่งหน้าบ้านปีที่แล้วค่ะ แต่ปีนี้ไม่ได้แต่ง ขี้เกียจ นี่มีชุดไดโนเสาร์ ชุดไดโนเสาร์ชุดนี้น่าจะเป็นของพ่อ เดี๋ยวเราจะซักไว้ เดี๋ยวใส่วันนี้ค่ะ ชุดนี้น่าจะเป็นของแม่นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกข้างใน มีอุปกรณ์แกะสลักฟักทอง เดี๋ยวเราจะแกะสลักฟักทองกัน วันหยุดนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอออกมาเหมือนกัน มีทั้งสำหรับอาติน่าไปเดินขอ candies นะคะ ที่คาดผมแม่มด เราไม่ได้ใช้นะคะปีนี้ อุ๊ย เจอที่ใส่เกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ ไปซื้อมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ซื้อตอนลดราคาอุ๊มีเด็กมาเอาถังไปแล้ว ฟักทอง มีที่ห้อยตรงประตูนะคะ เจอฟักทองอีกลูกค่ะ นี่เป็นเซรามิก แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวงหรีด ที่นี่มันก็มีพวงหรีดเหมือนกันนะคะ แต่เขาจะเป็นแบบพวงหรีดช่วงเทศกาลต่างๆ ที่เขาจะเอามาห้อยหน้าบ้านตรงประตูหน้าบ้านนะคะ อันนี้ปีนี้ก็ไม่ได้ใช้ Mango
มาแต่งตัวไปล่า candy กันค่ะ พ่อกับแม่เป็นไดโนเสาร์นะคะ ส่วนอาตีน่ากับเจ้าแมงโก้จะเป็นมังกรกันค่ะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมออกเดินทางค่ะ
No, ค่ะ
In the car.
Are you ready, Athena?
ถึงแล้วค่ะ แต่เหมือนฝนจะตกเลย
Wait, not the nice one again. That's a water thing.
Let's
คนเยอะมาก ไม่คิดว่าคนจะมากันเยอะขนาดนี้ค่ะ งานวันนี้เขาจัดกันแบบเปิดหลังรถแล้วก็ตกแต่งให้เข้ากับวันฮาโลวีนนะคะ แล้วก็แจกขนมให้เด็กๆค่ะ มีเด็กกำลังเต้นรอระหว่างเข้าแถวค่ะ เราต้องต่อแถวเพื่อรอเข้าไปรับขนมที่เขาจะแจกให้เด็กๆค่ะ ซึ่งแถวก็ยาวมาก แต่เด็กหญิงอาติน่าก็สู้ค่ะ
Four turns. Mango.
อาติน่าเริ่มเมื่อยแล้วค่ะ พ่อก็เลยให้ขี่คอ ระหว่างรออยู่ในแถวนะคะ ก็มีวงดนตรีสดมาเล่นให้ฟังแก้เบื่อค่ะ
They got stickers too. Come on, big girl. Okay, you're gonna have to hold her.
Okay. Let's go get candy.
So cute. It's more dinosaurs. You go high five. High five. Good job. Good job.
He's a police officer too.
Say thank you.
ตีน่าบอกคุณอาเสื้อขาวไปว่าฉันชอบคิทแคทนะ
So I mean, afraid of anything.
เจ้าแมงโก้เป็นที่ชื่นชอบของหลายคนในงานมากค่ะ คนเข้ามาทักทายเยอะมาก รถบางคันเขาเปิดเพลงค่ะ เราต้องปิดเสียงค่ะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ รถแต่ละคันที่มาแจกขนมเด็กๆ ก็คือมาจากแต่ละหน่วยงานที่อยู่ในค่ายอะค่ะ
Oh, that's so cute. Hi.
So get the trick or treat.
Wow. Say trick or treat. Say thank you.
นอกจากขนมวันนี้แล้ว ลูกยังได้รู้จักการรอและการขอบคุณ
Son would love you. Oh yeah.
Okay, go say trick or treat.
Come on. Come on. Say thank you. There you go.
ตีน่าได้ขนมมาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวต้องรีบเดินไปขึ้นรถก่อนที่ฝนจะตกค่ะ
Say bye bye.
Bye bye.
กลับบ้านกันนะคะ
Mama. Squeeze it. Mommy, I want to open this.
Open this?
Yeah.
Okay. What is that?
Googly eye. It's a googly eye.
That's so spooky.
I want to see anyone have googly eyes even. Nope. Not this googly.
วันนี้สนุกมากค่ะ ถึงจะแถวยาวไปหน่อยแต่ก็
Here.
คุ้มค่ารอ แต่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ